ถ้านางสาวจิราพรดูอยู่นะ ขอความอนุเคราะห์นะคะ ส่งเงินมาทาสีบ้านใหม่ด้วยนะคะ บางต้นก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ กำลังตั้งท้องออกมาอีกใบหนึ่ง แล้วก็มียอดเล็กๆออกมาอีกใบหนึ่งด้วย เห็นไหม เออ นั่นแหละ เมล็ดที่เราซื้อมาทุกคน
สาม
50 เมล็ด
สี่
พอไม่เอา เขาส่งมาให้ครบบ่ล่ะ
จังหวะน่ะ
ตอนนี้เราก็จะนับเมล็ดให้มันครบเนาะจ้ะ เช็คว่ามันครบ50บ่จากที่เราสั่งมา ร้านที่หนูสั่งก็จะเป็นตามที่ สั่งในพวกแบบว่าในเพจ Facebook เนาะค่ะเนาะ บ่ได้สั่งใน Shopee คือเก่า เราก็สามารถเลือกเบิ่งได้ว่ามันมีความน่าเชื่อถือส่ำใดประมาณนี้นะคะ แบบว่าการเจริญเติบโตนู่นนั่นนี่ที่รีวิวเขาอิหยังซี้ เราก็สิสั่งมาจากเพจนั้นๆนะคะ แล้วจากนั้นนะคะนี่ก็เป็น จะทำการปลูกแล้วเนาะจ้ะ มันก็จะเป็นขุยมะพร้าวเนาะค่ะที่ใส่ในการปลูกนะคะ แล้วก็ หนูจะแช่ไว้คือเก่านะคะ แช่ไว้ประมาณ 1-2 คืนนะคะ เนี่ยแช่ขุยมะพร้าวไว้เตรียมรอเพาะปลูกนะคะ เนี่ยนี่ล่ะก็จะใส่ พลาสติก น้อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะ มันพลาสติกที่เขาจะเอาไปใส่ขนมหรือว่าอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันพลาสติกตัวนี้นะคะ ก็ไปซื้อมาใส่นะคะเนี่ยลักษณะ จากนั้นนะคะนี่หนูก็สิใส่ให้มันครบ50เนาะค่ะ เพราะว่าเรานับเมล็ดแล้วโอเคครบเนาะจ้ะ เนี่ยใส่ ขุยมะพร้าวไป50เรียงเรียงเรียงกันไว้ก่อนเนาะค่ะ ทุกตัวนี่น้องก็สิเขียนสัญลักษณ์มันไว้พร้อมเนาะ M1 M2 M3 ฮอด M50 นะคะ ตัวนี้นะคะ เขาเรียกอะไรนะทุกพลาสติก โอ้ยทุกอะไรเนี่ย นั่นแหละนะคะ ก็จะเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะสปีดให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะคะ นี่ก็พากันทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำช่วยกัน นะคะ แล้วก็ที่เลือกใส่ แก้วพลาสติกหน่อยก็คือเพื่อที่สิมีแนวตรงนี้มันจะมีแนวปิดฝานำเนาะค่ะ จะให้มันแบบว่าอบไว้นะคะ เพื่อการเจริญเติบโตที่ดีขึ้น แล้วก็ เห็นผลได้เร็วขึ้น มันจะเฮ็ดให้ พวกรากเน่าๆก็สามารถที่จะชุบชีวิตมันขึ้นมาได้ ก็เลยเลือกใส่ตัวนี้นะคะ ในการเพาะปลูกเมล็ดนั่นเองนะคะ อย่าลืมขุยมะพร้าวนะคะ ทุกคน ถ้าจะเพาะปลูกก็ต้องแช่ไว้ก่อนนะคะ 1-2 วันนะคะ
เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะปิดฝา ปิดฝา <laughs> ปิดยาก ฝาก็ปิดยากยาก
นี่เราก็จะทำการปิดฝาให้ครบ50ฝาเลยเนาะค่ะเนาะ ฝานี้เราซื้อแยกมานะคะ ไม่ได้แถมมากับแก้วพลาสติกนะคะ เสียงแม่เลาจ่มอิหยังบุนี่เนาะค่ะเนาะ แม่วิดีโอคอลมาเนาะค่ะ ฝากซื้อยาอิหยังบุเนาะค่ะเนาะ นี่แหละเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ50เลย
ค่ะ อันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ อันที่เราจะอัปเดตให้ทุกคนดูนี่เห็นไหมเวลาเราจะเพาะเมล็ดนะคะ เราก็จะใส่ อันเล็กๆแบบนี้แล้วก็ปิด อบมันนั่นเอง เพื่อที่จะให้เมล็ดมันงอกเงยขึ้น ก็คือหนูจะปลูก1ถึง50เมล็ดเนาะ ก็จะเขียนไว้ว่า M1 M ก็คือมอนสเตอร่านั่นเอง เพราะว่าต่อไปในอนาคตก็คิดว่าจะปลูกอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็เลยใส่โค้ดว่าเป็น M1 อย่างนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ อากาศมันเข้า มันควบแน่นลงมาเห็นไหม มันจะมีหยดน้ำ <laughs> พอเราปิดสนิทนะ มาอัปเดตมอนสเตอร่าของเราค่ะ 2 สัปดาห์ผ่านไปนะคะ นี่ก็จะเห็นมีใบออกมาแล้วจริงๆอาทิตย์หนึ่งน่ะ มันก็ออกมาแล้วนะทุกคน มันก็มียอดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะตั้งไว้ที่อากาศถ่ายเทแล้วก็มีร่มรำไรนะคะ ของหนูก็ตั้งไว้หลังบ้านนะคะทุกคนค่ะ หนูตั้งไว้หลังบ้าน แล้วก็หนูใส่ตะกร้าไว้ เพราะว่ายานแมวมันมาขวางเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีฝา แดงๆปิดไว้ ตอนแรกนะก็คือมันจะเป็นลักษณะที่มีฝาปิดเนาะ ช่วงแรกอะ่ะ ก็คือหนูจะปิดฝานี้ไว้ แล้วทีนี้นะมันแทงขึ้นมา หนูก็เลยเปิดฝาออกนะคะ มันเป็นประมาณนี้ ไว้เดี๋ยวรออัปเดต เดี๋ยวรออัปเดตต่อไปนะคะ ไว้เจอกันค่ะ เดี๋ยวนะ ใดๆคืออะไรนะนี่ กำแพงบ้านนะคะ ถ้านางสาวจิราพรดูอยู่นะคะ หรือว่าพี่สาวหนูเอง ขอความอนุเคราะห์นะคะ ส่งเงินมาทาสีบ้านใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยว <laughs> แล้วก็หนูจะมีแผนที่จะทำพัฒนาบ้านหลังนี้ให้ดีขึ้นนะคะ ให้เหมือนมีคนอยู่ เพราะว่าในช่วงที่ เรียนกะบ่ค่อยได้อยู่บ้าน มีแต่ตื่นเช้าออกไปเรียนแล้วก็กลับมากะมานอนซื่อๆนะคะ ก็บ่ได้มีเวลาดูแลบ้าน ตอนนี้เรียนจบแล้วนะคะ ก็สิเฮ็ดบ้านพี่สาวให้มันเป็นคือจั่ง คือจั่งบ้านที่เป็นบ้านคนเนาะค่ะเนาะ หนูก็เลยมีแผนที่จะ ปูหินปูอิหยังเฮ็ดสวนให้มันดีๆเนาะค่ะ นั่นแหละ เงินที่จะทำก็คือเป็นเงินที่ขายถ้วยกาไก่นะคะ ทุกคนค่ะ หนูได้ขายถ้วยกาไก่มาช่วงหนึ่งนะคะ ตอนนี้พอมีทุนเดี๋ยวจะทำสวนให้อีแหลมนะคะ หรือว่าพี่สาวของหนูเองนะคะ ถ้าพี่สาวดูอยู่ก็ขอความอนุเคราะห์นะคะ เอาเงินมาทาสีบ้านใหม่แหน่เด้อค่ะ เพราะว่า มันอันนี้แล้ว มันหลอกออกหมดแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้ก็ผ่านมา1เดือนครึ่งแล้วนะคะ กับเจ้า มอนสเตอร่าของเรานะคะ เห็นไหม หนูก็จะเปลี่ยนกระถางให้มันใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ นี่ ก็จะมีหลายต้นด้วยกันเลย 1เดือนขึ้น ก็จะมีบางต้นที่แบบว่า นี่เห็นไหม แตก3ใบแล้วอะไรเงี้ย บางต้นก็เจริญเติบโตช้ากว่าปกติ ก็อาจจะเหมือนคนเลยมั้งเนาะ ที่แบบบางคนก็จะเติบโตช้ากว่าปกติอะไรเงี้ย เห็นไหม นี่ 1ใบ 2ใบ 3ใบ นี้ ตอนนี้ก็จะออก กำลังจะออก3ใบแล้วเหมือนกัน กำลังตั้งท้องออกอีกใบหนึ่ง นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าน้องโตขึ้นอีกหน่อย ก็จะถ้ารากน้องแบบทะลุออกมาแล้วอย่างเงี้ย ก็จะเปลี่ยนกระถางใหม่ให้น้องนะคะ นี่ บางต้นก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ กำลังตั้งท้องออกมาอีกใบหนึ่ง แล้วก็มียอดเล็กๆออกมาอีกใบหนึ่งแหละ เห็นไหม นั่นแหละ ก็จะเริ่มเติบโตช้าอยู่ แต่ก็ถือว่าเร็วนะ บางต้นมันก็จะใหญ่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนต้นนี้ ใบใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูหลายๆต้นนะคะ แฮปปี้มากเลยจ้ะ ถือว่าประสบความสำเร็จ แฮปปี้อยู่นะคะ เพราะว่าเราเห็นตั้งแต่มันน้อยๆ การที่เราปลูกเองเนาะจ้ะ เราจะเห็นตั้งแต่มันน้อยๆ จนว่ามันใหญ่เนาะค่ะเนาะ ต้นที่สอง โอ้ย ใบนี้ยังอ่อนๆอยู่ค่ะ ยังเขียวอ่อนๆ โอ้ย ใส่ละมือเจ้าของ ยังเขียวอ่อนๆอยู่ มีฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้า รากมันแข็งแรงขึ้นกว่านี้ น้องเติบโตแข็งแรงกว่านี้ น้องก็จะเปลี่ยนกระถางให้นะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน ผู้ใดอยากได้ก็สามารถทักแชทน้องมาได้เลยเด้อค่ะ เผื่อมีคนอยากเอาไปปลูกนะคะเนาะ ไปปลูกต่อดูแลต่อ ถ้า บ่ต้องสงสัยนะคะว่าเป็นหยังใบมันคือบ่แฉก เพราะว่าตอนนี้น้องยังเบบีอยู่นะคะ ถ้าใบมันจะแฉกก็จะประมาณ 1-2 ปีนะคะ ใบมันถึงจะแฉกออกนะคะ นะคะ แล้วก็เราเปลี่ยนกระถางให้น้องใหม่ เราก็จะใส่แบบ มะพร้าวสับนะคะ ให้น้อง ใช้มะพร้าวสับแทนดินนะคะ อย่างนี้ แล้วก็อาจจะมีพีทมอสอยู่ข้างล่างด้วย แล้วก็ การรดน้ำรดหยังเนาะค่ะเนาะ น้องก็จะสังเกตว่าดินน้องมันแห้งไป ตั้งแต่ระยะการปลูกตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าดินน้องมันรู้สึกว่าแห้ง เราก็ฉีดน้ำใส่ หรือเราก็สิออกซิฉีดใส่เนาะค่ะเนาะ สังเกตเอานะคะ ให้ดูใกล้ๆ แล้วก็จะ เดี๋ยวน้องโตขึ้นอีกหน่อย หรือว่าอีกสักครู่ที่จะทำโรงเรือนเสร็จก็จะพาน้องย้ายบ้านนะคะ เขาจะได้ป้องกันแมว ป้องกันสัตว์ต่างๆที่มันสิมากินน้องนะคะ โอเคค่ะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน แล้วก็จะมาอัปเดต น้องเรื่อยๆให้ดูค่ะ สมมติน้องใหญ่เป็นแฉกเป็นอีหยัง อาจจะ 1 ปี 2 ปี 3 ปีก็ได้เนาะ ถ้าน้องยังอยู่นะคะ ถ้าน้องบ่ตาย <laughs> ก่อน นะคะ